สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่ยันศึกลาลิกาสเปน คู่ระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กาเบียเรอัลกับเลกาเนส อาลาเบสกับบาเลเซีย โคปาอิตาเลีย คู่ระหว่างเอซิมิลานกับโบโลญญาตุรกีครับคู่ระหว่างกาลาตาสรายกับแทบซอนสปอร์รัสเซียครับคู่ระหว่าง ซี เอส เค เอ มอสโกกับเซนิตเช็คครับคู่ระหว่างซิกมาโอโลมุสกับสปาร์ตาปรากและโกปาริเบตาดอเรสคู่ระหว่างโบตาโฟโกกับเอสตูเดนเตสและนี่คือทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นโตวีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วยสามสาม อัพนะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับเริ่มต้นกันที่เกมลาลิกาสเปนในเวลาตีสองครึ่งครับเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งควบสองผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลมาดริดครับที่ชนะไปได้สามครั้งส่วนมายอร์กาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรอัลมาดริดชนะสามแพ้สองโดยชนะเซลตาบีโก้ สามสอง แพ้บาร์เซโลนา สองสาม ชนะเคตาเฟ่ หนึ่งศูนย์ ชนะแอตเลติกบิลเบา หนึ่งศูนย์ และแพ้อาร์เซนอล หนึ่งสอง ราชันชุดขาวรองจ่าฝูงตามหลังบาร์เซโลนาสี่คะแนนก่อนเกมเอลกลาซิโกในโปรแกรมลีกนัดวันอาทิตย์และเตรียมนับถอยหลังยุคคาร์โลอันเชลอตติกุนซือจอมเก่าที่จะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้สภาพทีมจะขาดอันเดริโอ ลูดิเกอร์ เฟรกอง เมนดี้ ดาวิด อาลาบา ดานิกาบาคาว เอแดมิลิเตาและเอดูอาโด กาวามิงกาที่พักยาวจนจบฤดูกาลแต่ทีมก็จะได้โรดิโก้กองหน้าบราซิลหายป่วยกลับมาอีกครั้งคาดว่าอาเชลอตติจะส่งอันดากูแลที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมกับเซลตาบิโกออกสตาร์ทในเกมนี้ขณะที่แบ็คขวาจะเป็นเฟเดริโกวันเบเดโดยแดนกลางจะใช้งานดานี่เซบายโยสกับลูก้าโบดิตเพื่อเปิดทางให้กับจูดเบลลิงแฮมเดินเกมได้อย่างอิสระแนวรุกวางสองตีนจรวดเวเนซุสจูเนียร์กับคิเรียนเอ็มบัปเป้ในการจู่โจมฟอร์มห้านัดหลังสุดของมายอร์กาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะเรอัลบายาโดลิด สองหนึ่ง แพ้จิโรนา ศูนย์หนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา ศูนย์หนึ่ง เสมอเลกาเนส ศูนย์ศูนย์ และชนะเรอัลโซเซดัด สอง องศูนย์ มายอร์กาเฉือนเรอัลบายาโดลิด สองหนึ่ง เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นชัยชนะนัดที่ สองจุดเจ็ด เกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่ เก้า มีแต้มเท่ากับพื้นที่ยุโรปสภาพทีมยังคงไร้มานูมอราเนสโรเบิร์ตนาวาโรและอับดอนปาสที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือจากโกปาอาราซาเต้อาจจะปรับมาบางตำแหน่งเพื่อไม่ให้นักเตะอ่อนล้าจนเกินไปแนวรุกเวดาร์มูริกี้กลับมาฟิตอีกครั้งพร้อมเติมเต็มความสดในพื้นที่สุดท้ายโดยมีแดนนี่โรดิเกสและอันโตนิโอซานเชสลากเลื้อยริมเส้นทัศนะราชิชุข่าวคุณภาพเหนือกว่าแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมรุกก็จัดจ้านอยู่แล้วน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลหาช่องเจาะอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ดีแนวรับมีปัญหาช่วงหลังละหลวมขณะที่ทีมเยือนเตรียมแพ็กเกมรับอย่างเหนียวแน่นและอาศัยช่องว่างในการจู่โจมดูแล้วราชันหน้าเฮแต่อาจจะแค่เม็ดเดียวฟันธงรองมายอร์กาแพ้ไม่ขาด หนึ่งสอง โดยในเกมฟาดแข่งระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กาเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทคู่ที่สองนะครับเป็นเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างเบียร์เรอัลกับเลกาเนสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เบียร์เรอัลต่อลูกควบลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเบียร์เรอัลครับที่เอาชนะไปได้ทั้งห้านัดฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบียร์เรอัลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยชนะจิโรนา หนึ่งศูนย์ ชนะโอซาซูน่า สี่สอง ชนะเอสปันยอล หนึ่งศูนย์ แพ้เซตาบิโก ศูนย์สาม และเสมอเรอัลโซเซดาด สองสอง เบียร์เรอัลได้ประตูสำคัญจากเกมปลายสัปดาห์โดยเฉือนจิโรนา หนึ่งศูนย์ ยึดอันดับที่ห้าและห่างอันดับที่หกอยู่สี่คะแนนก่อนเกมวันอาทิตย์ยังคงลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างต่อเนื่องสภาพทีมจะขาดกีโก้เฟเมเนียราโออันบิโอนและเอเลียสอาโคมาสที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือมาเซเลโนจะส่งเปานาบาโรยืนแบ็คขวาแทนที่เฟเมเนียขณะที่ปีกซ้ายจะเป็นอเล็กบาเอนาส่วนปาเป้เกรกองกลางอาจจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นแนวรุกนิโคลาเปเป้และเชียโนแบรี่มีภาษีเหนือกว่าเยเรมี่ปีโนโดยตัวหลักจะเป็นอาโยเซ่เปเรสฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลกาเนสเสมอสี่แพ้หนึ่งโดยเสมอเซบีย่า สองสอง เสมอจิโรนา หนึ่งหนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา ศูนย์หนึ่ง และเสมอโอซาซูน่า หนึ่งหนึ่ง เลกาเนสอยู่รองบ๊วยห่างพื้นที่ปลอดภัยสี่คะแนนก่อนลงเล่นในโปรแกรมนัดวันอาทิตย์ห้าเกมหลังเหนียวแน่นขึ้นโดยแพ้แค่นัดเดียวและเสมอไปถึงสี่นัดสภาพทีมจะได้ชาบี้เอนันเดสโพเตอร์แมนกลับมาแต่เอริกไฟเกตซ่าวารองแตงโรซิเย่บอนาบาราซิสเหล่านี้บาดเจ็บทั้งหมดส่วนแนวรุกเป็นโอกาสของมาติยานาสตาซิสทำหน้าที่แทนเอนันเดสทัศนะทั้งสองทีมต่างต้องการที่ชนะเพื่อเป้าหมายของสโมสรเบียร์เรอัลได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์เกมรุกจัดจ้านขณะที่เลกาเนสช่วงหลังเหนียวแน่นขึ้นเน้นเกมรัดกุมเป็นพิเศษแต่โดยรวมเป็นรองเยอะเรือดำน้ำสีเหลืองน่ากดขาสองเม็ดได้ฟันธงต่อเบียร์เรอัลรัว สอง ศูนย์ คู่ที่สามเกมลาลิกาสเปนในเวลาเที่ยงคืนนะครับเกมระหว่างอาราเบสพบกับบาเลนเซียด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาราเบสต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นอาราเบสครับที่ชนะไปได้สามครั้งบาเลนเซียเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาราเบสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยเสมอแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ศูนย์ ชนะเรอัลโซเซดัด หนึ่งศูนย์ เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง แพ้เรอัลมาดริด ศูนย์หนึ่ง และชนะจิโรนา หนึ่งศูนย์ อาราเบสอยู่อันดับที่สิบเจ็ดเหนือโซนตกชั้นแค่สามคะแนนก่อนเยือนแอตเลติกก่อนเยือนแอตเลติกบิลเบาวันอาทิตย์นี้สภาพทีมก็เช็คฟิตของอับเดอัปกาที่เจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือคาริโอคู่เด็ดอาจจะยึดผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักริมเส้นกาลอสบีเซนเต้กับกาเลสอเลนยาพร้อมลากเหลือส่วนหน้าก็จะเป็นกีเกกาเซียที่ทำไปแล้วสิบสองประตูในฤดูกาลนี้พร้อมลากตาข่ายฟอร์มห้านัดหลังสุดของบาเลนเซียชนะสามเสมอสองโดยชนะเคตาเฟ่ สามศูนย์ ชนะลัสปามัส สามสอง เสมอเอสปันยอล หนึ่งหนึ่ง เสมอราโยเบเยกโน หนึ่งหนึ่ง และชนะเซบีย่า หนึ่งศูนย์ ค้างข่าวบินสูงขึ้นอันดับที่สิบหลังถล่มเคตาเฟ่ สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาตอนนี้มีลุ้นพื้นที่ยุโรปโดยห่างอันดับแปดแค่สองคะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสามเกมสุดท้ายกุนซือกาลอสก็เบรานเตรียมยึดผู้เล่นชุดเดิมที่ลงตัวพร้อมลุยตั้งแต่ต้นแนวรุกอูโกดูโรขึ้นตัวจริงต่อโดยมีเดียโกโลเปสอันเดเออร์ไมดาหลุยเรียวคาปั้นเกมสนับสนุนขณะที่ราฟามีทีมตัวมาจากเซบีย่ามีลุ้นสอดแทรกแดนกลางฟานเปเรสก็มีลุ้นออกสตาร์ททัศนะอาราเบสดิ้นรนหนีตายสุดชีวิตช่วงหลังแพ้ยากนั้นนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์อย่างไรก็ตามบาเลนเซียระยะหลังเข้าฟอร์มเหลือเกินเกมรุกเฉียบคมแม้ขาดกองหลังตัวเก่งแต่องค์ประกอบเป็นยอดเยี่ยมดูแล้วมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มฟันธงรองบาเลนเซียไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สี่ครับเกมโคปาอิตาเลียในรอบชิงชนะเลิศเวลาตีสองเกมระหว่างเอซีมิลานกับโบโลญญาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอเอซีมิลานผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเอซีมิลานที่เอาชนะไปได้สองครั้งโบโลญญาเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอซีมิลานชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะโบโลญญา สามหนึ่ง ชนะเจนัว สองหนึ่ง ชนะเวเนเซีย สองศูนย์ ชนะอินเตอร์มิลาน สามศูนย์ และแพ้อตาลันตา ศูนย์หนึ่ง ปีศาจแดงดำเข้าชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลียเป็นครั้งแรกนับจากปี สองพันสิบแปด ลุ้นถ้วยใบนี้เป็นสมัยที่หกซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสาม สภาพทีมจะขาดยูเซฟโฟฟาน่ากองกลางตัวรับที่ยังเจ็บเท้ารวมถึงริคาโดช็อตติและวอร์แรนบองโดแต่ก็จะได้ราฟาเอลเรอัลปีกโปรตุเกสผลทดแบนกลับมากุนซือเซโจคอนไซซาวกุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สามสี่สาม นั่นก็จะเป็นลูก้าโยวิชรับหน้าที่จบสกอร์โดยมีคริสเตียนพูลิซิตและราฟาเอลเรอัลขนาบข้างวิงแบ็กขวาอาจจะเป็นอเล็กคีมิเนสขนาบได้กับเตโอแอคนองเดสต้มปลามีเตียนี่ไรเดอร์กับรูเบนลอฟเตอร์ชีตคุมเกมด้วยการฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบโลญญาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยแพ้เอซีมิลาน หนึ่งสาม เสมอยูเวนตุส หนึ่งหนึ่ง เสมออูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ ชนะเอมโปลี สองหนึ่ง และชนะอินเตอร์มิลาน สองศูนย์ โบโลญญาเข้าชิงชนะเลิศถ้วยโคปาอิตาเลียเป็นครั้งที่สามและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้วย สอง ครั้งก่อนหน้านี้คว้าแชมป์ได้ทั้งหมด สภาพทีมยังคงขาดเอมิลโฮมกับดานเอนดอยที่อยู่ในระหว่างรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือวินเซนโซ อิสตาเรโนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นักบอลจะวางไทดาริงกาเป็นตัวจบสกอร์โดยมีริคาโด ออโซลินี เยนออกาและนิโกโล คัมเบตี้คุมเกมด้วยกันทัศนะคู่นี้เพิ่งเจอกันในลีกเมื่อปลายสัปดาห์ก่อน แต่เกมนี้มาเล่นที่สนามกลางในกรุงโรมดูแล้วยังสูสีเอซีมิลานกลุ่มผู้เล่นดูดีกว่า มีทีเด็ดในแดนหน้าอย่างไรก็ตามโบโลญญามีความเป็นทีมสูงจะว่าจากคนในการตอบโต้อันตรายดูแล้วสู้ได้ อย่างไรก็ดีสู้กันยาวๆปีศาจแดงดำมีขุมกำลังที่เหนือกว่ามีโอกาสเบียดคว้าแชมป์ฟันธงเอซีมิลานเก๋ากว่าเฉือน สองหนึ่ง คู่ที่ ห้า เป็นเกมตุรกีครับรอบชิงชนะเลิศในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับเกมระหว่างกาลาตาสรายกับแทรบซอนสปอร์ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้กาลาตาสรายต่อครึ่งควบลูกผลงานการพบกันของทั้ง สอง ทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นกาลาตาสรายครับที่ชนะไปได้สี่ครั้งซึ่งอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าในหลังสุดของกาลาตาสรายชนะรวดทั้ง ห้า นัดโดยชนะแทรบซอนสปอร์ สองศูนย์ ชนะซิวัสปอร์ สี่หนึ่ง ชนะเอยุสปอร์ ห้าหนึ่ง ชนะคอนยาสปอร์ ห้าหนึ่ง และชนะโบรดุม สองศูนย์ กาลาตาสรายลุ้นดับเบิลแชมป์ในสัปดาห์นี้ โดยในลีกนำแปดคะแนนมีโอกาสคว้าแชมป์ปลายสัปดาห์ส่วนกลางสัปดาห์มีลุ้นคว้าแชมป์ตุรกีครับในเกมกับแทรบซอนสปอร์นัดนี้สภาพทีมยังคงไร้เมาโรอีคาดีสุน่าเจนตายที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าพักยาวจนจบฤดูกาลหลังบ้านโรรันชาวไหลเตรียมยึดแบ็คขวาขณะที่เอเลียส เยเลสยังคงได้รับบาดเจ็บหน้าเป้าวิตอร์โอซิมเพนหอกไนจีเรียพร้อมโซตาข่ายโดยมียูนุส อักกุลและบายินมาร์ปั้นเกมริมเส้นพร้อมวางอาวาโรโมราตาถอยมายืนหน้าต่ำแดนกลางแน่นเปียลูกัสตอเรราจับคู่กับมาริโอเลมินาฟอร์มห้านัดหลังสุดของแทรบซอนสปอร์ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยแพ้กาลาตาสราย ศูนย์สอง เสมอคาซิมปาซ่า หนึ่งหนึ่ง ชนะอารัญญาสปอร์ สี่สาม ชนะกอตเตเป สองศูนย์ ชนะอาดานาเดเมสปอร์ หนึ่งศูนย์ แทรบซอนสปอร์พ่ายกาลาตาสราย ศูนย์สอง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในลีกอยู่อันดับที่แปดห่างไปที่ยุโรป เก้า คะแนนขณะที่เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกสามเกมโอกาสลุ้นตั๋วยุโรปฤดูกาลหน้าแทบปิดตายสภาพทีมจะขาดสเตฟานซาวิชที่ได้รับบาดเจ็บทำให้คาดว่าโอคายโอคุสลูเตรียมจับคู่กับอาเซนีบาตากรอฟในบทบาทเซนเตอร์คู่โอซานตูฟานเตรียมกับเคลื่อนแดนกลางแทนที่ทีมจาโบโฟคาเลลี่ส่วนตัวรุกโอเล็กซานเดอร์ซูคอกดานโยซินคานเอดินเวสกาพร้อมสนับสนุนไซมอนบานซาหน้าเป้าทัศนะคู่นี้เพิ่งเจอกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานัดนี้เล่นกันที่สนามกลางกาลาตาสรายคุณภาพเหนือกว่าทั้งขุมกำลังและฟอร์มการเล่นขณะที่แทรบซอนสปอร์แพ้ทางเจอกันช่วงหลังเสร็จตลอดชั่วโมงนี้มีสิทธิ์โดนกระทุ้งสองเม็ดไม่ยากฟันธงต่อกาลาตาสรายฉลุย สองศูนย์ คู่ที่หกเกมรัสเซียครับในรอบรองชนะเลิศนัดที่สองเวลา ห้าทุ่มครึ่งเกมระหว่าง ซี เอส เค เอ มอสโกกับเซนิตด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ ซี เอส เค เอ มอสโกต่อปปผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเซนิตครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งส่วนอีกสามครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าได้หลังสุดของ ซี เอส เค เอ มอสโก ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยชนะคลาสโนดา หนึ่งศูนย์ เสมออันมาร์กกอสนี หนึ่งหนึ่ง แพ้เซนิต ศูนย์สอง ชนะสปาร์ตักมอสโก สองหนึ่ง เสมอไคล่าโซเวตอฟ หนึ่งหนึ่ง ซี เอส เค เอ มอสโกแพ้นัดแรก ศูนย์สอง เกมนี้ต้องชนะสถานเดียว ส่วนในลีกอยู่อันดับที่ สาม ห่างจากฝูง หก คะแนน สภาพทีมจะได้อาเดลโฟ กาอาชิกองหน้าโพเตอร์แบนกลับมาสวนทางกับอับบอสเบกไฟซูไหลเยฟกองกลางที่โดนโทษกักตัวที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือมาโก นิโคลิสพร้อมจัดชุดเก่งภายใต้ระบบ สี่สามสองหนึ่ง หน้าเป้าจะส่งซาอูโกเรียราปาแข้งเอกวาดอร์พร้อมซันโมโดยมีเซกูโคอิตาและมิราเลมปานิตขับเคลื่อนอยู่ด้านหลัง ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเซนิตชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ด้วยชนะดิเดโมมัสคานคาร่า หนึ่งศูนย์ ชนะนิดนี่นอฟโกรอส สองหนึ่ง ชนะ ซี เอส เค เอ มอสโก สองศูนย์ เสมอดิเดโมมอสโก หนึ่งหนึ่ง และชนะคิมกิ หนึ่งศูนย์ เซนิตตนที่ชนะ สองศูนย์ ในเกมแรก ส่วนในลีกอยู่รองจ่าฝูงห่างคลาสโนดาแค่แต้มเดียว สภาพทีมจะขาดวิยาเซสสลาฟคาราวาเยฟกองหลังที่เจ็บหัวเข่าคาดว่าจะพักถึงเดือนสิงหาคมช่วยลงสนาม ขณะที่เวนเดลกองกลางเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องเช็คความฟิตกุนซือเซอร์เก้เชมักจัดทัพด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าจะวางมาเตโอเคียเซียร่าฮอกโคลัมเบียโดยมีหลุยเอนริเก้ มักซิม กูเซนคอฟ และเปโดเอนริเก้ปั้นเกมสนับสนุน ทัศนะคู่นี้คุณภาพใกล้เคียงกัน ซี เอส เค เอ มอสโกได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์หน้าบทหนักอย่างไรก็ตามสถิติที่เจอกันเซนิตเหนือกว่า นัดนี้น่าเอาตัวรอดได้โอกาสเจ้าเปิดกว้างฟันธงรองเซนิตไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่เจ็ดนะครับเป็นเกมเช็คทัพรอบชิงชนะเลิศในเวลาเที่ยงคืนเกมระหว่างซิกมาโอโลมุสพบกับสปาร์ตาปรากโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สปาร์ตาปรากต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นสปาร์ตาปรากครับที่ชนะไปได้สี่ครั้งซิกมาโอโลมุสเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้าในหลังสุดของซิกมาโอโลมุสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้ยาโบเด็กศูนย์สี่เสมอบานิกออสตาวาศูนย์ศูนย์แพ้สลาเวียปาร์คศูนย์ห้าชนะบานิกออสตาวาสามสองและชนะเชสเก้บูเดโยวิช สามศูนย์ ซิกมาโอโลมุสผ่านเข้าชิงชนะเลิศหลังบุกชนะบานิกออสตาวา สามสอง ในรอบรองส่วนในลีกอยู่อันดับที่ หก แต่หมดลุ้นโควต้ายุโรปเนื่องจากห่าง top four ถึง สิบแปด คะแนน สภาพทีมจะขาดอดัม โดฮานาเล็ก ยาคบโฮคอนี่ ยานโวดาเนล ยานคิมเมน ที่บาดเจ็บทั้งหมดกุนซือโทมัส ยานอตกาเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่สองสามหนึ่ง หน้าเป้าจะวางมาเตส มิกูเรนกาคอยจบสกอร์ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของสปาร์ตาปรากชนะ สอง แพ้ สาม โดยแพ้สลาเวียปราก หนึ่งสอง แพ้วิตอเรียพินเซน ศูนย์สอง ชนะวิตอเรียพินเซน หนึ่งศูนย์ และชนะพารูบิเซ่ สองหนึ่ง สปาร์ตาปรากยักษ์ใหญ่แดนเช็กรอบที่แล้วเฉือนวิตอเรียพินเซน หนึ่งศูนย์ ในลีกอยู่อันดับที่ สี่ หมดลุ้นแชมป์แล้วแต่ยังเกาะกลุ่มพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกรับไฟกุนซือชาวเดนมาร์กไม่มีปัญหาในการจัดทีม นัดนี้เตรียมจัดเต็มด้วยระบบ สาม สี่ สาม เดินหน้าจะปักแยนคูซ่ายืนหน้าเป้าโดยมีเอลมาคลาสนิกกี้กับลูก้าฮารัตลินปั้นเกมขนาบข้างทัศนะทั้งสองทีมฟอร์มไม่ดีนักในช่วงหลังอย่างไรก็ตามเทียบเชิงกันแล้วสปาร์ตาปรากยังดูเหนือกว่าอีกทั้งสถิติ head to head ก็ยังดีกว่าซิกมาโอลมุตมีปัญหาตัวเจ็บส่งผลกระทบต่อผลงานตามไปด้วยดูแล้วสปาร์ตาปรากน่าเผด็จศึกได้สำเร็จฟันธงต่อสปาร์ตาปรากเฉียบขาด หนึ่งศูนย์ ปิดท้ายในเกมคู่ที่ แปด ครับเกมโกปาริเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ ในเวลา เจ็ดโมงครึ่งเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่างโบตาโฟโกพบกับเอสตูเดนเตสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้โบตาโฟโกต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเอสตูเดนเตสครับที่เอาชนะไปได้สามครั้งโบตาโฟโกเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของโบตาโฟโกชนะสามแพ้สองโดยชนะคาราโบโบ สองหนึ่ง แพ้คลับบาเอีย ศูนย์หนึ่ง ชนะแคปิตอลบาซิเลีย สี่ศูนย์ ชนะฟูมิเนเซ่ สองศูนย์ และแพ้เอสตูเดนเตส ศูนย์หนึ่ง โบตาโฟโกแชมป์โกปาริเบตาโดเรสฤดูกาลที่แล้วเก็บหกแต้มในสี่เกมแรกอยู่อันดับที่สามของกลุ่ม เอ ลุ้นเข้ารอบและป้องกันแชมป์ในสองเกมที่เหลือสภาพทีมจะขาดซานติเอโกโรดิเกสบาสโตสนาตานเฟนันเดสและมาเซลที่บาดเจ็บทั้งหมดรวมถึงซาราวินโยปีกซ้ายชาวเวเนซุเอลาที่บาดเจ็บต้นขากุนซือเรนาโตไปว่านายใหญ่ชาวโปรตุเกสเตรียมจัดทีมด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะก็จะวางอีกอร์เชซุสศูนย์หน้าทีมชาติโดยมีอาตูแพทริกเดเปาล่าและกอนซาโลมาสเตียนีแข้งอุรุกวัยปั้นเกมสนับสนุนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสตูเดนเตสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยแพ้โรซาริโอเซนทรัล ศูนย์สี่ ชนะอูนิเวซิดาดเดชิลี สามศูนย์ แพ้อาร์เจนติโนจูเนียร์ ศูนย์สี่ เสมอติเกร ศูนย์ศูนย์ ชนะโบตาโฟโก หนึ่งศูนย์ เอสตูเดนเตสแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ หลังบุกชนะอูนิเวซิดาดเดชิลี สามศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเก็บเก้าแต้มในสี่เกมแรกสภาพทีมลุ้นความฟิตของซานดิเอโกอัสกาซิบาห้องเครื่องตัวเก่งที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซือเอดูอาโดโดมิงเกสเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะก็จะวางกีโดการิโยโดยมีพัวกินโตบิดอโบโกสคริสเตียนเมดินาและเตียโกปาลาซิออสขับเคลื่อนเกมรุกทัศนศึกแซมบ้าฟ้าขาวระดับสโมสรโบตาโฟโกได้เปรียบเรื่องเสียเชียร์ซึ่งเป็นจุดแข็งอยู่แล้วขณะที่เอสตูเดนเตสมาตรฐานยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นรอบจัดกว่าน่ามีทีเด็ดเบียดคว้าสามแต้มสำคัญฟันธงต่อโบตาโฟโกน็อก หนึ่งศูนย์ และนี่คือทีเด็ด สาม สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพุธที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับใส่เลยมายอร์กา บียาเรอัล บาเลนเซีย เอซีมิลาน กาลาตาสราย เซนิต สปาร์ตาปราก และโบตาโฟโก มั่นใจเข้าวินทุกแมตช์แน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆโดยในเกมฟาดแข่งระหว่างเรอัลมาดริดกับมายอร์กาเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอ ส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับ หรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ